ออนิวดีแม็ก ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพันห้า นะคะ อาการก่อนมาเป็นยังไงบ้างคะ
แข็งแข็งมาประมาณ สี่ห้าปีแล้ว แข็งแล้วเข้าเกียร์ยาก
ตอนนี้หลังยกนะคะ
สั่นมากเลย หลังยกรู้สึกว่าเหมือนคลัตช์ standard เลยเบาเบาเลยเนี่ย เบาเบาเลย
ไม่ดังใช่ไหมช่าง
ไม่ดังเนี่ยเหยียบไม่ดูเลย ปล่อยเนี่ย อืม
เข้าเกียร์ง่ายไหมคะ
เข้าง่ายเนี่ยถอยเฉยอะไรเนี่ยบูทสี่สิบบวกเลยเนี่ยรถคันเนี้ย เนี่ย เบาๆเนี่ยนิ่มๆเลย
จากที่มาเข้าเกียร์ยากนะคะ เข้าเกียร์ง่ายแล้ว
ที่มาเข้ายากเข้ายากแล้วก็สั่นสั่นจนหัวรถเขย่าอ่ะ
ตอนมาดังปะ
ก็ดังนะแต่ ไอ้เจ้าของรถเขาบอกว่าทนขับมาสี่ห้าปีแล้วนี่ยกมานี่อู่ที่สี่ นี่ร้านที่สี่
เห็นเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
เขามาจากระยอง
เออ มาจากระยองเห็น
พี่เขามาจากระยอง
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เปลี่ยนมาสามสี่ชุดแล้วไม่หาย
เนี่ยเพิ่งรื้อมาสามวันที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งรื้อรอบที่สามเนี่ยภายในเดือนเดียวนี่รอบที่สี่ สี่ที่นี่ที่หมู่บ้านออมไทย
ค่ะ
ใครสนใจมาได้ครับบูธสี่สิบห้าสิบหกสิบไม่ตันนะ
สั่นไหมคะ
ตัน แทบจะไม่มีตันนะสำหรับรถบูธเยอะนะประมาณนี้นิดๆนึงนะ
รอบเครื่องมันได้ด้วยเนาะ รอบเครื่องมันได้ด้วย
ใช่ แทบจะไม่ตันเนี่ยดูประตูเนี่ย ก็มีอยู่แค่นิดเดียว มีนิดเดียว
มีมีนิดหน่อยนะคะ
ธรรมดาผ้าทองแดงผ้าผสม มันก็จะต้องมีนิดนึงมันสัมผัสหน้ามันก็จะดีขึ้น
สองนิ้วกดลงไหมคะ
มาเลย
อันนี้ผ้าผ้าสลับก้อนกับหวีสองชั้นนะ
ใคร อืม เนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นดีแม็กเลยมาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนิ่มๆเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นยัง นี่นี่นี่สองนิ้วเนี่ยเลยดูเนี่ย ดูไว้เนี่ย